ชีวิตพนักงานเดินตั๋วต้องสู้นะพี่ อดทนนะ
กูสู้อยู่แล้วไม่งั้นนะไม่ทำงานที่นี่มาหลายปีหรอกไอ้หลังไอ้หน้าอ่อน
ครับ
ก่อนที่มึงจะมาอยู่โรงหนังเมเจอร์เนี่ย
เมเจอร์
อันนี้เมเจอร์คู่แข่ง
เมเจอร์
เอางี้วันนี้มีการแข่งขันดูหนังมาราธอนถ้าพร้อมแล้วพวกแข่งขันดูหนังมาราธอนเชิญ
มา เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันดูหนังมาราธอน
ได้ครับ
นะฮะ
ฉายเลยป่ะ
อะไรนะ
ฉายเลยไหมครับ
เฮ้ยน้องมันมีเวลาฉาย
ผมอยู่ได้นานเลยนะผมลางานมา2 ปีแล้วเนี่ยเพื่อมาดูหนังเนี่ย
2 ปี 2 ปีไหนไอ้เหี้ยเขามาตามยิกยิกอยู่เนี่ย
คนละงานกัน
ออกคนละงาน
ครับผม
เอางี้เดี๋ยวผมถามเลยผู้แข่งขันจากจังหวัดไหน
ผมมาจากกรุงเทพเลยครับผมอยู่ร่มเกล้านะครับ
อยู่ร่มเกล้า
รับรองผมชนะแน่งานนี้เพราะว่าผมนี่ตั้งใจที่จะเอาเงินรางวัลให้ได้เรียกว่านอนอิ่มฮะ
นอนอิ่ม
ครับ
เต็มที่
ครับผม
คุณมาจากไหนเนี่ย
ผมนะฮะ ฝั่งธนฮะเจริญกรุง
เจริญกรุง
ครับ
แล้วเป็นไง
กรุงเทพเหมือนกันครับ
พกอะไรมามั่ง
หน้าโรงหนังไอพี่เมเจอร์ขายแก้วหลวงพี่แจ๊คโคตรซิ่งไง
อ๋ออุ้ยตายแล้วออกตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ไม่พี่เหลือสต็อกเก่า
อ๋อ
ผมก็เลย
เจริญกรุง
ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากราชบุรีครับ
พกความมั่นใจมาขนาดไหน
โอ้ยผมมั่นใจมากผมว่าก่อนที่จะมาเนี่ยผมลองซ้อมเลยไม่นอนมา7 วันนั่นแหละ
ทำอะไรไม่นอน7 วัน
เล่นสนุกครับ
เฮ้ยพี่ที่ผมเจอพี่เปล่าที่เราแข่งกันน่ะ ดูหนังใน กลางแปลงมาราธอนน่ะพี่ดูหนังในกลางไม่แปลงมาราธอนเลยป่ะ
หนังบ้าเป็นกลางไม่แปลง
ไม่แปลง
ไม่แปลงฟัน
ไอ้นั่นมันไม่ได้แปลงฟันไม่เกี่ยวกัน
มาจากราชบุรี
ราชบุรี
มาจากไหนเนี่ยตัวแทน
อยู่นนท์ครับ
นนทบุรี
วัดลาดปลาดุก
น้องนายเด็กนนท์
ครับผม
ที่ส่งมาไอ้แข่งว่าลงนอนหนูหมดเลยเหรอ ใช่ป่ะ นายอยู่นนท์เป็นคนหน่อมแนม
นอนนิ่ง ไม่นอนนะ นั่นแน่
โอเคพี่ขอโทษ น้องมาจากไหน
จรัญค่ะกรุงเทพ
จรัญ
ใช่
พกความมั่นใจมาขนาดไหน
เต็มร้อย
เต็มร้อยนะ
หนูเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้นอน
ไม่นอนทำอะไรอ่ะแข่งดูหนัง
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เอางี้ดีกว่าผมขอถามก่อนแข่ง
ครับ
หนังที่คุณชื่นชอบล่าสุด
แผลเก่าครับ
แผลเก่า
สรพงษ์ชาตรีเล่นคู่กับนันทนาเงากระจ่าง
ชอบฉากไหน
ฉากที่ทำให้ผมน้ำตาไหลก็คือพ่อสออัศนจินดา
ป๋าสอ
ลูกกูจะบวชแล้วลูกกูจะบวชแล้วถือพระไตรแต่เสียงตรงนู้นกำลังสู้กันอยู่ยิงปั้งสะดุดล้มปุ๊บพระไตรกระเด็นเลยฮะทำให้ผมติดตามชอบไม่ชอบ
ก็คือชอบแผลเก่า
ชอบแผลเก่ามากกว่า
ขอนึกไปด้วยนะพี่นะมันมีคนอีสานสองคนอ่ะคนอีสานสองคนเหมือนนั่งอยู่กันหน้าร้านสะดวกซื้ออะพี่ กินน้ำเปล่าวะ โอ้ยบ่แม่นน้ำเปล่าเด้อน้ำไม่อย่างอ่ะสไปเด้อ ท่านบอกแมนอ๋อไอ้นี่สไปเดอร์แมน เนื้อเรื่องประมาณนี้ผมจำ
สไปเดอร์แมนหนังฝรั่งแต่ว่าในเรื่อง บังลากิริยัง
ไม่พูดเนื้อเรื่องมาจำไม่ได้นะ
สไปเดอร์แมน
หลายภาคมีหลายภาค
ชอบเรื่องนี้ ชอบเรื่องอะไรล่าสุด
ผมชอบหนังจีน
เรื่อง
เดชไอ้ด้วนเดชวิเจียง
สักฉากหนึ่ง
พระเอกนี่สู้ไปแล้วถูกตัดแขนแล้วก็เอาแขนตัวเองไปล้างแค้น ไปแต่แขนแต่ตัวไม่ไป
นี่มันล้างแขน
เอาเหรอแต่เดชไอ้ด้วนหนังจีน
อ๋อเดชไอ้ด้วน ชอบเรื่องอะไร
มันเป็นแบบเหมือนสองผัวเมียครับพาคนเข้าไปแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนึงเหมือนเป็นแบบคนใหญ่คนโตเงี้ยแล้วก็เห็นนางเอกแล้วก็ชอบเขาก็ทิเบตก็จับได้ว่าไอ้เนี่ยเป็นผัวเมียกันไอ้ชอนตะวันไอ้ชาตรีเป็นผัวเมียกันเจ้าเลยจะเลือกไปเอามันไปตัดหัว
ไอ้เฮียลิเก
จับไปดูลิเก
ที่มึงเล่าเดี๋ยวเรื่องลิเก
ลิเกผมดูดึกหนังผมไม่แพ้อยู่แล้ว
ไม่แน่นะนี่เขาอาจจะชนะนะ เรื่องอะไรคะหนู
ลัมโบ้ค่ะลัมโบ้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาชอบแบบผู้ชายแบบว่าอืดๆมั้ง มีกล้ามีอะไรมั้งผู้หญิงอ่ะ
น้องเอางี้ดีกว่า
เนี่ย
พี่รู้สึกว่าน้องอ่ะพูดชื่อหนังมาเนี่ย
ไม่เหมาะพี่
มันไม่เหมาะที่น้องพูดมาคือลิเก แล้วพี่ดูแล้วว่าน้องไม่สามารถที่จะไปต่อพวกเราได้
ให้ผมไปต่อเถอะ
พี่อยากให้น้องไปต่อนะพี่เข้าใจว่าน้องอยากไปต่อ
ขอร้องที่ผมว่าเลยพี่ให้ผมไปต่อเลยครับ ผมออกไปผมไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตผมเลยอ่ะ
น้องถ้าน้องไม่รีบไปนะ
ทำไมครับ
น้องอาจจะหลุดได้นะ
ถึงก็หลุดเลยเหรอครับพี่นี่ผมจะบ้าเลยเหรอครับ
น้องอย่ามาดื้อดีกว่าเชื่อพี่เถอะตอนนั้นพวกพี่ก็เคยอ้อนวอนน้องแบบน้องอ้อนวอนพี่อย่างนี้แหละแต่น้องก็เลือกที่จะไป
ไปน้องไป
ไม่น่าเชื่อเวรกรรมตามทันครับ
ไปถ่ายอะไรหกกระดีครับจานอะไร
ผมก็ดีเลยนะ
โอ้โหผู้เข้ากองราคาเสียดาย
เฮ้ยหลุดคู่แข่งหลุดไปแล้วเว้ย
ถ้าพร้อมทุกคนประจำที่
มาฟังกติกากันด้วยนะครับผม
ได้เลยครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าใครหลับนะครับผม10 วิหมดสิทธิ์ทันที
ได้ครับ
นะครับเงินรางวัลนะครับผม 200,000 บาทกันเลยนะครับ
สู้ๆนะ
สุดครับครับ
เริ่มเรื่องที่หนึ่ง
คุยกันไว้แล้วนะ ยังไงต้องร่วมมือกันนะเข้าใจป่ะ
พี่เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
พี่
เปิดไฟ
พี่ครับ
เปิดไฟก่อนเกิดอะไรขึ้น
เขาล้วงผมอะพี่เขาล้วงผมอะพี่
ไปทำอะไรเขาอะ
หนูว่าป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นป้าเม็ดใหญ่ขนาดนั้นเหรอเนี่ย พี่ดูเขาหน่อยครับดูวงจรปิดหน่อยพี่
อย่าจังไร ลงไป พร้อมแล้ว
ดีๆนะครับน้องๆ
โอเคครับ
เริ่ม
พี่ผมหิวน้ำขอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุยเฮ้ยพี่
จะหลับนะฮะ
พี่ครับ พี่ครับครับเคลียร์เก้าอี้ตัวนู้นนะครับ
เปิดไฟเปิดไฟทำอะไรคุณทำอะไร
โอ้ย
คุณทำอะไรในโรงหนัง
ผมคิดว่าไส้กรอกฮะ
ไม่ใช่สโมกกี้ใบอีเวน
ผมซื้อมาพอดีไม่รู้หายไปไหนพี่
ทำไมหนูไม่ร้องเขาจับเขาบีบอะไรวะ
หนูคิดว่าหนูดูหนังอยู่แล้วหนังมันน่ากลัว
คุณดูหนังแล้วเขาทำอะไรอยู่
เล่นหนังหนูเล่นหนังหนู
หนูเราตอน
แพ้ครับ
เขาหลับครับพี่10
นี้หลับใช่ไหมฮะ
วิแล้วครับ
10 วินะ
หลับนะฮะ และผมขอแสดงความเสียใจคุณท่าชาติ คุณไม่ได้ไปต่อครับ
รอข้างนอกนะ
พร้อมแล้วเริ่ม
พี่เดี๋ยวฝากดูเด็กกูด้วยนะ
เรื่องที่3แล้วนะฮะ
แข็งใจหน่อยพี่ ไหวไหมพี่ พี่ไหวไหม ไม่ไหวก็หลับไปเลยไปนอนนอนนอนเลยไป
มีคนหลับครับ
ลุง
ฮะอ้าวหนังเลิกกันเหรอ
ไหน7 วัน 7 คืนไม่ได้นอน
ตอนนี้ก็ไม่ได้นอนเลยครับง่วงมากเลยตอนเนี้ย
อ้าว ตอนนี้คุณหลับ
เมื่อกี้พี่หลับไปนุ้ย
โอ้โห
แต่ถือว่าคุณสุดยอดนะคุณอยู่มาได้ถึง2 วันแล้วนะ2 วันแล้วที่คุณไม่ได้แปลงเลยนะ
ไม่ได้นอนนะไม่ได้
ไม่ได้นอนเลยคุณตกรอบครับเชิญ ว่า
เมื่อกี้นี้ผมไปเช็คมานะครับผมในกล้องนะฮะมีการแอบโกงกันด้วยช่วยเหลือกันแอบโกงกันนะครับคุณฮะ
ครับ
ผิดนะครับเนี่ย
เดี๋ยวคุณเป็น
ให้กินมะขาม
เดี๋ยว คุณมาด้วยกันหรือเปล่า
มาครับพี่หลุยครับ
ท่อแอร์ตีกัน
เอาคุณมาด้วยกัน
ใช่ครับ
ผิดกฎ
คือผมก็อยากได้เงินรางวัลนะ
อ้าวคุณอยากได้เงินรางวัลแล้วนี่มันช่วยกันไม่ได้ครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
นะ คุณถึงไม่ได้ไปซีเกมไง
ทำไปเพื่ออะไรครับเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นเกม
แล้วงี้ทำยังไงคุณไม่ได้เงินกลับไปคุณทำยังไงทีเนี้ยแล้วคุณทำอะไรแล้วคุณทำอาชีพอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร คุณอย่าไปรู้เรื่องของผมเลย ผมทำอะไรผมมีแรงมาดูหนังคุณก็แล้วกัน สอนรู้สอนเห็นนะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วนะ
และตอนนี้ผู้แข่งขันเหลือคุณพดุงทรงแสง ทางทีมงานจะให้น้องย้ายมาข้างหน้าไหมฮะเพราะตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วจะดูซิว่าข้ามวันข้ามคืนไหม เดี๋ยวเรามาดูว่า น้องคนนี้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เริ่ม ผ่านไปคืนที่3 วันติดๆแล้วนะฮะ
โอ้หนักเลยพี่
นี่เราสองคนก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเนี่ย หนักจริงว่ะพี่เอ้ย
โอ้โห นี่คืนที่4แล้วเนี่ย โอ้แข็งจริง
ไม่แต่อึดมากเลยนะ
ดูซิว่าน้องคนนี้จะทำลายสถิติแชมป์คนเก่าได้หรือไม่จริงไหมเนี่ย พี่น้องคนนี้แข็งน้องถ้าไม่ไหวน้องยกเลิกได้นะ
มีกี่เรื่องอะ
เหลืออีกประมาณ10 กว่าเรื่องอะ
เข้าคืนที่6แล้วเนี่ย
สบายพี่
มึงอยู่ได้ไงวะเจ๋งว่ะ
จะกลับบ้านไหมน้อง
ยาวๆไปเลยพี่ ครับอยู่ได้พี่สบาย
น้องเอ้ย
ครับ
นี่อยู่มาจะครบอาทิตย์แล้วเนี่ยจะทำลายสถิติ
ทำลายพี่
จะทำลายใช่ไหม
ลงกินเลยพุกเลย
เฮ้ยเราสองคนไปนอนเราสองคนไปนอน
7 วันแล้วนะเนี่ย
น้อง
ยังไม่ได้นอนเลย
สบายครับ
โอเค เฮ้ยเราสองคนไปนอนกันไปไม่ไหวว่าง่วงอ่ะ อ้าวไอ้เฮียดูดมาดูดมา
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ